เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข็นจริงให้ดู เข็นง่าย อันนี้มือจับไม่โยกคอนแน่นด้วยครับผม มาดูกันว่าคันไหน จะขั้นเทพกว่ากัน เอาละครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา สวัสดีครับผมช่างอ้วนครับวันนี้ผมมาเปิดตัวรถเข็นพี่บึ้งกับพี่ Jumbo มาดูกันว่าคันไหน จะขั้นเทพกว่ากัน อยู่ข้างหน้าผมที่รับโหลดอยู่เนี่ยน้ำหนัก200โลผมเริ่มจากพี่ Jumbo ก่อนเลยนะเข็นลื่นเข็นลื่นก่อนอันดับแรกอันดับ2ดูตรงท้องนี่ครับผมฐานท้องเลยครับว่าไหนทนไม่ทนแอนไม่แอนตอนซื้อกดดูเลยครับเรามาลองพี่ Jumbo ดู อันนี้ของพี่ Jumbo จะกดไม่ค่อยลงนะครับ แล้วเราไปลองดูพี่บึ้งดู อันนี้ของพี่บึ้ง จะอ่อนๆหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข็นจริงให้ดู เข็นง่ายอันนี้มือจับไม่โยกคอนแน่นด้วยครับผม
ล้อรถเป็นอะไรอ่ะ
ช่างช่างรถเป็นไรอ่ะ
มึงอะหนักเข็นจนแฮนด์โยกหมดแล้วเนี่ยลงไป
สำหรับคันนี้นะครับเข็นเนิร์ดแฮนด์โยกเสียงดังด้วย ที่ใช้มาถ้าเป็นความรู้สึกผมก็พี่ Jumbo มันลื่นกว่ารับน้ำหนักได้เยอะมันก็ลื่นๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวัสดุของรถ Jumbo คันนี้กันเลยนะครับอันนี้เป็นแผ่นยาง PVC กันลื่นนะครับจะมีขอบกันตกอันนี้ขอบยางกันกระแทกคือชนแล้วปึ๊กยังไงของก็ไม่ลื่นอยู่แล้วครับอันนี้คือข้อดี ถัดมาเรามาดูเรื่องล้อของรถคันนี้กันเลยครับว่าทำไมเข็นและมันเสียงไม่ดัง นี่ครับดูได้อันนี้เป็นล้อ PU ดำครับไม่ใช่ล้อยางนะเป็นล้อธรรมดาอันนี้แหละครับที่ทำให้รถคันนี้เข็นและเสียงไม่ดังเข็นง่ายบรรทุกของได้สบาย เยี่ยม สำหรับคันนี้ผมไม่ happy move ไปเลยครับและคันนี้คือรถเข็นขั้นเทพของผมจำไว้เลยครับจำ แจ๋ว
It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? But first, let me take a selfie.